สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาส่องพลังงานนะคะจิตวิญญาณคนของคุณที่เชื่อมโยงทางอารมณ์ความรู้สึกนะส่งมาถึงพลังงานนะไพ่ทาโร่ประจำพลังงานของชาวธาตุน้ำ ราศีมีน ราศีกรกฎและราศีพิจิก วันที่เป็นแบบสากลตะวันตกนะคะรายละเอียดหมอแจนปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์หรือใต้ description box นะคะ เอาละค่ะเรามาเริ่มพลังงานกันเลยนะหมอแจนได้ทำการอธิษฐานจิตแล้วก็เปิดไพ่ไว้ให้ชาวธาตุน้ำแล้ว วันนี้เราจะมาเช็คพลังงานนะคะ คนของชาวธาตุน้ำนะคะว่าเขาอยู่ในกระบวนการขั้นตอนไหนแล้วคิดนะคะกำลังจะทำอะไรในความสัมพันธ์ หรือเขาต้องผ่านกระบวนการที่จะเรียนรู้แก้ไขอุปสรรคปัญหาอะไรนะคะ ที่มีต่อความสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงมาถึงคุณ เขาติดขัดอะไรนะคะ เราจะมาไขคำตอบนั้นด้วยกันนะคะ การอ่านพลังงานเป็นการอ่านแบบภาพรวมแบบกว้างๆนะคะ อาจจะไม่ตรงกับ พลังงานคนของคุณนะคะ ทั้ง 100%ส่วนพลังงานบางข้อความถ้ามันไม่สะท้อนถึงตัวตนคนของคุณก็ปล่อยทิ้งมันไป อาจจะเป็นพลังงานของคนอื่นๆนะคะของราศีอื่น เช่น อาจจะเป็นของมีนมากกว่า หรืออาจจะเป็นของพิจิกนะคะอีกส่วนหนึ่ง หรืออาจจะเป็นของกรกฎบางส่วนอะไรสิ่งนี้นะคะ เอาละค่ะไพ่ที่นะคุณได้นะคะไพ่คนของคุณนะ Six of Pentacles นะคะ Three of Wands แล้วก็ Eight of Swords Nine of Wands นะคะแล้วก็ Four of Wands พลังงานใต้สำรับนะคะ Justice นะคะ คนคนนี้นะคะคิดถึงความชัดเจนนะกำลังตกลงปรงใจหรือตัดสินใจนะคะในความสัมพันธ์นี้คือ อยากจะให้บางสิ่งบางอย่างนะคะเป็นการที่ให้และได้รับโดยที่ไม่เอาเปรียบนะคะเป็นมิตรภาพ buddy หรือ partner นะหรือความรักความสัมพันธ์ที่จะไปในอนาคตเนี่ยนะคะด้วยความจริงจังชัดเจนสิ่งที่เขาคิดนะคะ ไม่อยากให้คนอื่นนะคะ มองหรือตัดสินตัวเขาเองนะว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะคะที่แลดูมันเหมือนไม่ให้ค่าชาวธาตุน้ำนะคะ ให้เกียรติทางสถานะทางสังคมนะคะ คือเขานะคะอยากจะให้เกียรติในเรื่องการแต่งงานในเรื่องการแสดงออกความรู้สึกหรือทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง สิ่งที่เขาอยากจะทำให้คุณนะคะ เพื่อให้สมเกียรติให้สมฐานะหรือ ความสัมพันธ์ที่เขาจะมอบสิ่งที่ดีๆ ให้คุณ โอ้ว้าวนะหมอเห็นถึง การมองนะการมองถึง การตัดสินใจนะคะเพื่อไม่ให้คนอื่นดูถูกนะคะว่าตัวเขาเนี่ยมา เป็นแฟนคุณนะคะแล้ว นำมาซึ่งปัญหาไม่มีความมั่นคงนะคะไม่มีเวลาดูแลเอาใจใส่นะคะไม่มีเงินที่จะ support ช่วยเหลือนะคนของคุณผู้หญิงชาวธาตุน้ำนะคะผู้ชายของคุณอาจกำลังคิดสิ่งนี้อยู่ คุณอาจไปเกี่ยวข้องกับพลังงาน คนที่เป็นราศีตุล นะคะหรือ ความสัมพันธ์ที่เป็นมิตรภาพนะคะที่เป็นเพื่อนหรือเรารู้จักช่วยเหลือเกื้อกูลกันเนี่ยนะคะมานานมากๆแล้วแต่ เขากำลังพิจารณาถึงการเลื่อนขั้นนะคะระดับความสัมพันธ์ที่กำลังคิดหรือวางแผน เหมือนว่ามิตรภาพเนี้ยเขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยให้มากนะคะกว่าความเป็นจริงที่กำลังทำความรู้จักชาวธาตุน้ำอยู่ตอนนี้นะคะคนคนนี้ของคุณกำลังคิดพิจารณาตัดสินใจสิ่งนี้อยู่มีการชั่งใจนะคะมีการชั่งใจด้วยนะคือไตร่ตรองทบทวนแล้วใคร่ครวญนะคะ ไม่ว่าคุณจะบอกว่า ตอนนี้พลังงานคนของเขาหมอแจนเขายังไม่แสดงออกความรู้สึกเลยหรือเขากับหนูกำลังมีปัญหากันอยู่หรือเขามีประสบการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่ใครบางคนอาจจะดูถูกตัวคนคนนั้นเรื่องทรัพย์สินเงินทองหรือ กลัวว่าทางบ้านของคุณอันนี้หมอจะพูดถึงในระดับของศักยภาพทางการเงินและครอบครัวนะคะหมอเห็นถึงสิ่งที่ติดขัดเป็นปัญหามันเป็นสิ่งนั้นนะคะบางที ผู้ชายบางคนอยากจะรักผู้หญิงสักคนหนึ่งแต่เขาไม่มีวุฒิภาวะศักยภาพทางการงานการเงินหรือปัจจัยใดๆที่จะส่งเสริมให้จ่ายเงินค่าแต่งงานซื้อบ้านซื้อรถอำนวยความสะดวกและชาวธาตุน้ำซึ่งอาจจะมีสิ่งนั้นเป็นความสุขความมั่นคงอยู่แล้วแล้วพ่อแม่คุณจะโอเคไหมอะไรสิ่งเนี้ยหมอเห็นการซีเรียสจริงจังในความคิดของเขาคุณอาจจะไม่ได้รู้ไม่ได้ทราบเพราะว่าเนี้ยเราจะมา ไข นะคะคำตอบพลังงานของจิตวิญญาณคนของคุณนะคะชาวธาตุน้ำนะมีนกรกฎพิจิกนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวหมอขอขยายพลังงานนะตอนนี้นะเขาแบบเหมือนมืดแปดด้านนะการหาคำตอบนะคะที่ อยากจะหาเวลานะคะมาแสดงความรู้สึกหรืออยากจะบอกว่าชอบคุณขอคบคุณขอคุยขอเป็นแฟนพัฒนาความสัมพันธ์มากกว่าเพื่อนมากกว่าคนรู้จักมากกว่าคนที่แบบ เคยช่วยเหลือเกื้อกูลหรือเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ยหมอเห็นถึงพลังงานแบบนี้นะคะทีนี้ไอ้ พลังงานที่เขาหาคำตอบไม่เจอว่าถ้าฉันพูดสิ่งนี้ไปแล้วชาวธาตุน้ำจะตัดสินยังไงนะจะตัดสินว่าเขา พ่อแม่คุณล่ะหรือครอบครัวคุณล่ะจะโอเคไหมอะไรสิ่งนี้นะคะเขามองเห็นถึงสิ่งนั้นว่าเราคู่ควรไหมนะตัวคนคนนั้นเขากำลังมองว่าศักยภาพเขาอะนะคะคู่ควรไหมนะคะไม่ใช่ว่าในมุมมองว่าชาวธาตุน้ำจะคิดหรือมองคนเดียวสังคมนะคะสิ่งแวดล้อมหรือว่าคนอื่นอะที่มองเข้ามาว่า ตัวเขาเนี่ยนะคะ หนูตกถังข้าวสารไหมหรือรีบเอาชาวธาตุน้ำอะไรสิ่งนี้หมอเห็นสิ่งนั้นนะคะเพราะ6เหรียญเนี่ยมันเป็นพลังงานที่เขาอยากให้คือเขาอยากจ่ายนะคะอยากดูแลอยาก take care อยากมีเวลาให้อยากบอกความรู้สึกหรืออยากจะมาเปย์คุณอะไรสิ่งนี้หรืออยากจะบอกว่าเราขอพัฒนาขยับความสัมพันธ์ได้ไหมเราอยากเป็นแฟนเธอแต่ตอนนี้กำลังคิดนะคะไม่กล้านะคะยังไม่ได้พูดยังไม่ได้บอกนะ ตอนนี้คุณอาจจะคิดว่า เขาไม่เห็นทำอะไรเลยหมอแจน นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาขยายเพิ่มว่านะคะไอ้8ดาบเนี่ยคืออะไรนะคะ หมอเห็นถึงพลังงานที่เขานะบอกว่านะคะ พลังงานที่มันซ่อนไว้นะคะ อาจจะเป็นการหาคำตอบไม่ได้หรือว่าปัญหาเนี่ยนะมันเป็นทางด้านอารมณ์ของคนของคุณนะคะชาวธาตุน้ำหมอยกตัวอย่างเช่นนะคะเราจะต้องย้อนไปในอดีตในวัยเด็กนะเขาอาจจะรู้สึกว่าตัวเขาเองเนี่ย มันมีความรู้สึกขาดแคลนนะคะหมอต้องพูดสิ่งนี้นะและเขาอ่ะอาจจะได้รับการดูถูกหรือคำพูดเนี่ยนะคะมันติดฝังแน่นมาในใจของเขา เขาก็เลยรู้สึกว่าตัวเองอ่ะนะคะไม่ได้มีอะไรดีพอหรือไม่ได้รวยมากพอเขาก็เลยไม่กล้าที่จะจริงจังจริงใจหรือให้ความรักหรือมีแฟนเนี่ยนะคะ พัฒนาความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะเขาคาดหวังถึงความรักที่ดีความรักที่เขาอะนะคะจะต้องมีครอบครัวที่อบอุ่นเขามีความสามารถตัวเขาเองมีศักยภาพนะคะอาจจะย้อนไปก็ได้ว่า ในตัวของเขาเองเนี่ยอาจจะพ่อแม่เลิกกันหรือเปล่านะคะหรือไม่มีอะไรบางสิ่งบางอย่างเป็นสถานการณ์ที่ขาดแคลนและเขาอะ ก็รู้สึกว่าไม่ชอบสิ่งนั้นเลยทำไมผู้ใหญ่ถึงเป็นปัญหาอะไรสิ่งนี้นะอันนี้เป็นปัญหาในด้านความคิดความรู้สึกนึกคิดคนที่คุณไปปฏิสัมพันธ์ด้วยซึ่งคุณอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ได้ background เบื้องหลังของเขานะคะอันนี้หมอจะอ่านจากพลังงานจากไพ่ทาโร่นะคะทีนี้บางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะหมอแจนทำไมมันต้องล้วงลึกไปถึงรายละเอียดที่ เราต้องค้นถึงในวัยเด็กของเขาเลยเหรอเราต้องค้นถึงอะไรเหรอใช่ค่ะเพราะว่าเวลาที่เราปฏิสัมพันธ์ในตอนโตนะคะความรู้สึกในวัยเด็กที่เรากำลังบันทึกข้อมูลลงไปตัวนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ของเราครอบครัวเราหรือเราได้รับความรักแค่ไหนเรารู้สึกคนอื่นดูถูกเหยียบย่ำเราว่าบ้านเราจนหรือ ยิ่งถ้าเขาเป็นผู้ชายเนี่ยนะถ้าเขายิ่งมาคบกับคุณแล้วคุณมีฐานะที่ดีมีครอบครัวมีชีวิตอะไรที่ดีเงี้ยและเขานะคะจะ คู่ควร ไหมอะไรสิ่งนี้นะเขาก็เลยต้องคิดมากนะแค่สายตาคนอื่นอะไรแบบนี้นะเพื่อนๆนะคะ พลังงานเก้าไม้นะเขาบอกว่านะสิ่งที่มันเป็นเหมือนว่าเขาหาคำตอบไม่เจอหรือมันรู้สึกว่าเฮ้ยความสัมพันธ์เนี้ยเรารู้สึกเหมือนมืดแปดด้านเลยถ้าเราอยากขอเขาเป็นแฟนเนี่ยเราจะมีเวลาดูแลไหมเราจะมีเงินที่จะมั่นเขาไหมจะมีเงินที่จะแต่งงานไหมมาเที่ยวมีเงินที่จะซื้อบ้านไหมหรืออะไรเงี้ยเขาคิดสิ่งนั้นนะคะเขาคิดถึงความมั่นคงนะความมั่นคงทางอารมณ์ของเขาด้วยนะความมั่นคงว่าเขาอะเชื่อมั่นนะคะเชื่อมั่นว่าเขาจะหลุดพ้นนะเขาจะหลุดพ้นออกจากความรู้สึกในอดีตที่เขารู้สึกเหมือนว่าเวลาที่เขาอะ มีปัญหานะคะ ทางด้านความขาดแคลนทางด้านความยากจนหรือเวลามีปัญหาในความรู้สึกของเขาเนี่ยนะเหมือนเขาหาทางออกไม่เจอเขาก็จะพยายามคิดนะคิดวนเวียนอยู่นั่นแหละนะแล้วก็เลยยังไม่ทำงานในความสัมพันธ์คิดถึงเรื่องราวในอดีตนะช้อยหนึ่งปุ๊บอีก part หนึ่งเขาก็คิดถึงการที่อยากจะพัฒนาความรักความสัมพันธ์การอยากจะแสดงออกนะความรู้สึกหรือความดีเป็นสิ่งที่เขาอยากตอบแทนคุณไปอะไรสิ่งนี้นะคะอาจจะมีลักษณะของวัยอะไรสิ่งนี้ด้วยนะคะ วัยวุฒิคุณวุฒิตำแหน่งหน้าที่การงานอาจจะเป็นตัวที่เป็นปัญหาด้วยหรือเปล่านะคะหมอเห็นสิ่งนั้นนะในคนของพวกคุณนะคะชาวธาตุน้ำนะ ทีนี้เรามาขยายต่อเพิ่มนะว่าเขาจะหลุดออกไหมเขาจะหลุดออกจากไอ้ตัวนี้ไหมล่ะเก้าไม้เท้าเนี่ยไอ้สิ่งที่เขายึดไว้ว่า ประสบการณ์ที่ผ่านมาอะไรสิ่งนี้นะที่หมอบรรยายไปแล้วนะคะที่เมื่อกี้นะเดี๋ยวเรามาขยายเพิ่มนะ เก้าไม้ของเขาเนี่ย โอเค ตรงนั้นน่ะมันเป็นแค่สิ่งที่เขาจะต้องจัดการควบคุมตอนนี้เขาควบคุม control แล้วนะว่า สิ่งนั้นที่เคยผ่านมาแล้วสิ่งที่เจ็บปวดมันจบไปแล้วนะเป็นประสบการณ์ที่เขารู้สึกเหมือนว่าแย่มากเลยนะคะรอคอยที่จะสร้างตัวตนคนคนนี้มีสิทธิ์ที่อยากจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมีวุฒิภาวะทางสังคมหรือตำแหน่งหน้าที่การงานเนี่ยที่ประสบความสำเร็จเขาพยายามจะสร้างตัวตนของตนเองให้ได้นะเขามีความมั่นใจ ในตัวเองแล้วแหละว่าเขาอะนะเชื่อมั่นว่าเขาอะนะประสบความสำเร็จเพียงพอแล้วล่ะสิ่งนั้นอะมันเป็นแค่ให้ทำให้เขาเนี่ยนะคะลังเลใจหรือตัดสินใจช้านิดหนึ่งในความสัมพันธ์นะ แสดงออกเหมือนว่ามีกำแพงใส่คุณ ให้คุณเป็นเหมือนเพื่อนแต่ความรู้สึกเหมือนแฟนและแต่ยังไม่ให้สถานะนะคะ เขารอตรงเนี้ยนะคะรอความมั่นใจก่อน รอว่าตัวเขาเองเนี่ยนะคะจะหลุดพ้นจากประสบการณ์สิ่งที่เลวร้ายที่เคยเจ็บปวด แล้วรู้สึกว่าเขาควบคุมอารมณ์ไม่ได้นะคะแล้วโดยเฉพาะเขาชอบเปรียบเทียบนะคนคนนี้ของคุณเขาจะเปรียบเทียบว่า ถ้าสิ่งที่หมอพูดไปมันตรงหมดเลย ผู้ชายคนนี้ดูเลเวลน้อยกว่าคุณนะคะ อันนี้หมอไม่ได้ด้อยค่าใครนะคะ แต่ในความเป็นจริงอะ ในสังคมเราอะนะคะ ถ้าผู้ชายคนหนึ่งจะแต่งงานกับผู้หญิง ผู้ชายคนนั้นมีสิทธิ์คิดสิ่งนี้ได้นะคะ ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายทุกคนต่างมีสิทธิ์คิดสิ่งที่หมอพูดไปได้เช่นกันนะคะ ว่าคนอื่นจะตัดสินเขาว่าตัวเขานั่นนี่นั่นอะไรเหมือนเมื่อกี้ที่หมอพูดไปนะคะ เขาจะหลุดพ้นนะหมอว่าเขาสามารถควบคุมได้แล้วนะความเจ็บปวดนั้นนะเขาจะปล่อยประสบการณ์เลวร้าย ประสบการณ์ชั่วร้ายที่ใครบางคน หล่อหลอมนะคะยัดเยียดนะคะคำพูดในวัยเด็กหรือในอดีต หรือในความสัมพันธ์ที่เขาอาจจะเจอใครบางคน แล้วก็ดูถูกเหยียดยะเหยียดหยามเหยียบย่ำเขา ทิ้งเขาไปแล้วก็รู้สึกว่าเขาอะ ไม่มีค่าเพียงพอนะคะไม่มีเงินมากพอที่จะพัฒนาความสัมพันธ์หรืออะไรสิ่งนี้นะคะบางคนอาจจะ เขาอยากจะทำงานเก็บเงินหรือเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในสถานการณ์ของคนที่รับราชการหรือตัดสินใจนะที่จะเดินทางมาหาคุณอะไรแบบนี้นะคะชั่งใจหรือตัดสินใจ ที่จะ หมอเห็นถึงความสัมพันธ์ที่ตัดสินใจจะ long term อะนะ relationship แบบระยะยาวอะไรแบบนี้นะคะ ตัดสินใจ ซื้อตั๋วเครื่องบิน ตัดสินใจทำวีซ่าอะไรสิ่งนี้หมอเห็นสิ่งนั้นที่จะจ่ายเงินนะคะเขาต้องจ่ายเงินนะจ่ายเงินมีเวลาดูแล take care เอาเวลาไปทำเอกสารหรืออะไรสิ่งนี้แล้วก็ไปอยู่กับเขาอะไรสิ่งนี้หมอเห็นพลังงานตรงนั้นนะคะเป็นการตัดสินใจที่คนคนนี้กำลังจะทำงานในความสัมพันธ์ หมอเห็นถึงราศีตุลและก็ราศีเมษบางคนอาจจะเป็นคนที่ในเครื่องแบบนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่เป็นคนไทยอยู่ต่างประเทศได้ หรือเป็นคนต่างชาติเลยก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เห็นถึงสถานการณ์ของ สี่ดาบนะเราขยายสี่ดาบคือความมั่นคงทางอารมณ์ความ stable ของเขา แล้วก็พร้อมนะที่จะพัฒนานะเมื่อเขาชัดเจนเนี่ยคือคนนี้เขาคิดถึงการแต่งงานกับคุณนะคะ เขาบอกว่าคุณเป็น ความหวังนะคะเป็นแสงสว่างเป็นออร่าเป็นความสุขเป็นความสบายใจของเขานะคะ คุณเป็นสิ่งนั้นอะ คุณเป็นพื้นที่ safe zone ที่ปลอดภัยที่เป็นความสบายใจโดยที่ ไม่ได้กดดันนะคะไม่ได้กดดันเรื่องวัตถุเงินทอง เป็นความสบายใจที่คุณมีให้เขานะคะเขาก็เลยรู้สึกเหมือนว่ามีความหวังกำลังใจไม่ได้จัดหรือไม่ได้ตัดสินเขาว่าเขาจะเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้แต่ความคิดนั้นเป็นของเขาเองว่าเขาจะคู่ควรกับคุณไหมเขาจะดูแลคุณได้ดีไหมเขาจะทำสิ่งนั้นได้ไหมถ้าเป็นใครบางคนที่เป็นชาวต่างชาติเลยคุณไม่ได้รู้จัก background หรือเบื้องหลังของเขาเนี่ยผู้ชายคนนี้คิดถึงความมั่นคงนะคะว่า ถ้าผู้ชายคนหนึ่งผู้ชายของคุณนะเขาแต่งงานกับคุณปุ๊บเขาจะต้องมีบ้านเขาจะต้องมีค่าใช้จ่าย และเขาจะต้องมีเงินที่จะจ่ายที่จะ support นะอะไรบางสิ่งบางอย่าง และไม่ให้รู้สึกว่าลูกเขาภรรยาเขาหรือตัวของเขาเองเนี่ยรู้สึกขาดแคลนเหมือนในวัยเด็กของเขา อันนี้หมอขอย้อนไป บางคนอาจจะไม่ได้รู้จัก background เขาขนาดนั้นนะคะ เป็นลักษณะนี้ อันนี้หมอกำลังจะอธิบายให้คุณเข้าใจนะ ด้วยโอ้ชาวธาตุน้ำนะคะเมื่อกี้เราใช้The Star นะคะขยายกับ Four of Wands ทีนี้หมอจะขยาย 3 ใบนะทีนี้หมอเปิดอีกใบหนึ่ง Four of Wands ขยาย Four of Wands เลย โอ้โห หมอแบบอุ้ยขนลุกเลยนะคะ คนคนนี้คิดถึงนะคะความคาดหวังความหวังนะว่านะคะการที่มีครอบครัวเนี่ยนะคะที่มั่นคงที่อบอุ่นนะเป็น safe zone เนี่ยนะคะเป็นคุณนะคะเขารู้สึกว่าณตอนนี้เนี่ยเขาเจอคุณแล้ว หมอกำลังเห็นภาพถึงคนนี้นะคะกำลังอยากจะเดินทางมาเจอคุณนะคะทีนี้มันเป็นลักษณะว่าตอนนี้เขาอ่ะไม่อยากรอแล้วนะอยากให้มันเร็วกว่านี้ได้ไหม มีการอยากเร่งอ่ะนะเร่งการเดินทาง เพื่อมาเจอหน้าคุณนะคะหรือเพื่อให้คุณได้เดินทางนะไปที่ประเทศเขาอะไรสิ่งเนี้ยคือเหมือนยื่นเรื่องแล้วก็ได้ บางคนนะยื่นเรื่องแล้ว แต่รอเรื่องผ่านรอเอกสารผ่านก็ได้ หรือบางคนกำลังจะมาหาอะไรแบบนี้อะไรสิ่งนี้นะคะเขาบอกว่าในลักษณะนี้นะคะ คนคนนี้นะอาจจะมีพลังงานราศีกุมที่เพิ่มเข้ามา คือเขาตัดสินใจนะตัดสินใจแล้วอะนะคะไม่อยากช้าไม่อยากช้ากว่านี้แหละนะไม่อยากรอแล้ว แสดงว่ามีขั้นตอนในกระบวนการที่รอเนี่ยนะคะนานมากแล้ว The Star มันหมายถึงว่าเขาอารมณ์ความรู้สึกว่ามีความมั่นคงแล้ว มีความพร้อมนะเขาอาจจะตรวจสอบทรัพยากร ตรวจสอบอารมณ์ความรู้สึกของเขาแล้ว โอเค มันเป็นแค่สิ่งที่ฉันจะต้องปล่อยไป ฉันจะ move on เดินไปข้างหน้า แล้วก็สร้างความหวังครั้งใหม่ โดยการเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์กับคุณ โดยการที่อยากจะแต่งงานด้วยกัน เรียนรู้กัน แล้วจะ action ความสัมพันธ์เนี่ยให้มันเป็นไปด้วยความรวดเร็ว เพื่อความสบายใจของตัวคุณและตัวเขาเนี่ย แสดงว่าคนนี้ตัดสินใจจะชัดเจน อันนี้หมอบอกได้เลยนะคะ เพราะให้มันเป็นในลักษณะของสิ่งที่ confirm มาน่ะ confirm มาอีก confirm มา3 step เลยนะคะว่า นะคะคนนี้ ต้องการสิ่งนั้นนะเดี๋ยวนะหมอเห็นถึงการจ่ายเงินซื้อบ้านนะหมอไม่รู้ว่าอาจจะเป็นสิ่งนั้นก็ได้นะคะซื้อบ้านที่อยู่ใกล้สถานที่ธรรมชาติหรือแม่น้ำหรืออะไรสิ่งเนี้ยนะคะอาจจะเป็นสิ่งนั้นได้ด้วยนะประเทศไหนไม่รู้นะอาจจะเป็นประเทศคุณหรือประเทศเขาหรืออะไรสักอย่างนะคะมองเห็นถึงสิ่งนั้นนะ ว้าวชาวธาตุน้ำเป็น energy ที่ดีมากเลยนะคะ ถ้าเป็นชาวต่างชาตินะคะคือ มันสิ้นสุด การตัดสินใจแล้วแหละว่าเขาอะนะคะ ไม่อยากจะอยู่กับพลังงานของประสบการณ์ที่เจ็บปวดเสียใจแล้วก็ไม่อยากรอแล้วก็ไม่อยากให้คุณรออีกแล้วอะไรเงี้ย สมมุติว่าคุณดีลกับใครสักคนหนึ่งที่แบบยังไม่ได้เดินทางมาหากันคนนี้ก็จะมาหาคุณนะคะหรือถ้าเดินทางมาเจอหน้าแล้วเขาก็ตัดสินใจอีกทีหนึ่งว่าอยากจะพาคุณไปบ้านเขาอะไรสิ่งเนี้ย เป็นการทำอะไรที่แบบถูกต้องตามกฎหมายอะไรสิ่งนั้นหมอเห็นแบบนั้นนะคะหมอเห็นลักษณะนั้น นะมันมีสิ่งที่เปลี่ยนแปลงนะเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันเลยโดยที่ใครบางคนอาจจะ ความสัมพันธ์เนี้ยไม่ได้คาดคิดหรอกว่า เขาอาจจะหายไปหรือเขาอาจจะเงียบไปเรากำลังแบบเอ๊ะทำไม มันอยู่ไกลกันด้วยจะมีหวังไหมจะมีความหวังไหมที่เขาจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้นะคะเราอาจจะไม่ได้คาดหวังอะไรสิ่งนั้นนะคะแต่ไพ่ใบนี้มันเป็น ผลพลังงานนะคะ มันบ่งบอกถึงแบบว่า ความรักหรือความสัมพันธ์คนนั้นกับคุณเนี่ยอยู่ไกลกันมากนะคะแล้วมาเจอกันโดยที่เดี๋ยวหมอขอย้อนไปดูนิดหนึ่งนะว่าคุณเจอเขาแบบไหน โอ้ Six of Pentacles ออกอีกแล้วนะคะคือมันเป็นการเหมือนการช่วยเหลือเกื้อกูล นะคะหมอไม่รู้ว่าอาจจะร่วมงานลูกค้าคู่ค้าหรือว่าเป็นคนที่เคยเรียนด้วยกันหรืออะไรก็แล้วแต่มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาในระดับหนึ่งแหละนะคะ บางคนอาจจะหมายถึงว่าคุณไปอยู่ต่างประเทศแล้วคุณก็ไปเรียนแล้วคุณก็เจอคนคนนี้นะคะอาจจะเป็นในลักษณะนั้นได้ด้วยเช่นกัน หรือบางทีคนนี้อาจจะเป็นลูกค้าคู่ค้า partner หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ แต่คนคนนี้รู้จักคุณผ่านงานได้ผ่านเรียนได้ผ่านการช่วยเหลือนะช่วยเหลือเกื้อกูลหมอบอกสิ่งนี้แล้วกันนะคะคุณช่วยเหลือเกื้อกูล support เขาเขาช่วยเหลือเกื้อกูล support คุณนะคะแต่พลังงาน ในลักษณะที่เหมือนว่า เป็นเพื่อนเป็นมิตรภาพหรือรู้จักกันเนี่ยในลักษณะที่ตัวคุณอ่ะก็ยังไม่ได้คาดคิดจะซีเรียสจริงจังหรืออะไรนะแบบทำความรู้จักนะคะอยู่ดีไม่ดีคนนี้ก็นะคะอยากจะได้คุณเป็นแฟนอะไรสิ่งนี้นะคะอาจจะเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ก็ได้นะหมอเห็นถึง Tower มันมานะคะ อาจจะไม่ได้คาดคิดหรืออาจจะแบบว่า คนคนนั้นแหละที่เรารอคอย แต่เราก็ไม่หวังหรอก ไม่คิดว่ามันจะทำสิ่งนั้นหรอก นะคะ บางคนอาจจะไม่ได้คาดคิดหรือไม่ได้คาดหวัง เพราะมันบางสิ่งบางอย่างที่ซ่อนไว้คุณไม่ได้เห็นสิ่งนั้นนะคะ ว่าเขาคิดจะทำอะไร อาจจะไม่ได้พูดหรือไม่ได้บอกคุณนะ โอ้ว้าวมากๆเลยนะ ไม่รู้ว่าชาวธาตุน้ำไปชอบกับ ใครนะคะ เห็นราศีเมษกับราศีตุลนะคะ มีสองราศีนะคะ วันนี้นะ ราศีกุมด้วยอีกหนึ่งราศี เป็นคนที่หน้าตาดีนะคะ คุยกับคุณแล้วรู้สึกมีความสบายใจนะไม่คุณไม่มีแรงกดดันนะไม่มีแรงกดดันให้เขานะ แต่เขาอะกดดันตัวเองเพื่อ ทำอะไรที่มันแบบ เป็นสิ่งที่ถูกต้องให้คุณนะคะให้สมกับ สิ่งที่คุณอาจจะเคยทำสิ่งนั้นกับเขามาก่อนอะไรแบบนี้นะคะ มันพูดลักษณะแบบนั้นแปลว่า ให้คู่ควรนะคะคุณสมควรได้รับสิ่งนี้แล้วนะคะได้รับสิ่งที่คู่ควรนะความรักที่ดีคนที่ดี เขาอยากดูแลคุณอะไรสิ่งนี้นะคะ ไม่ได้คิดว่า มันเป็นไปไม่ได้หรือไม่ได้คิดหวังหรือไม่ได้คาดหวังแล้วนะคะ รู้สึกแบบสบายๆอ่ะเราก็สบายๆโอเค พลังงานนี้อาจจะเป็นสิ่งนี้ได้ด้วยนะคะว่าคนนี้ไปมาหาสู่คุณนานๆมาเจอกันครั้งหนึ่งนะ แต่ยังไม่ commitment นะคะ ยังไม่ commitment นะ เป็นในลักษณะว่ารอดูก่อน รอพร้อมนะคะ อะไรสิ่งเนี้ย รอทำงาน รอหาเงิน รอซื้อบ้าน รอความมั่นคง รอเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง รออัพวุฒิภาวะ หรืออะไรก็แล้วแต่ทางสถานะการเงินของเขา หรือรอ ไปทำหนังสือเอกสารที่จะให้คุณไปอยู่บ้านเขาอะไรแบบนี้หมอเห็นถึงขั้นตอนนั้นนะคะ ก็น่าจะผ่านได้เรียบร้อยนะคะ เอาราคานะ ใครกำลังเป็นอยู่ขั้นตอนนี้ที่หมออธิบายนะคะไหนลองบอกหมอแจนหน่อยสิว่าตรงกับสถานการณ์ของชาวธาตุน้ำคนไหนบ้างนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เป็นกำลังใจให้คนของชาวธาตุน้ำนะคะแล้วก็ให้พบเจอความรักที่มีความสุขด้วยนะคะ ส่วนใครที่สนใจนะคะ จะดูดวงส่วนตัวหรือปรึกษานะปัญหาความรักความสัมพันธ์ แล้วก็จะดูอนาคตข้างหน้าว่า ถ้าคุณรู้สึกว่าคนนี้นะเหมือนว่าเขาจะพาหนูไปบ้านเขาอะไรเงี้ยเรื่องเล่าสตอรี่ตรงอย่างนี้นะคะ คุณก็ดูดวงกับหมอนะ แบบพูดคุยนะคะหมอจะทายอนาคตข้างหน้าให้ว่าโอเค มันเป็นสถานการณ์นี้นี้นี้อย่างนี้หมอจะบอกนะคะ หรือบางเรื่องอ่ะเรายังไม่รู้ background เบื้องหลังเขา หรือเรายังไม่รู้จักอะไรเขามากมายอ่ะไพ่มันจะค้นหาคำตอบที่ซ่อนไว้ว่า คนนี้เป็นแบบนี้นิสัยอย่างนี้ คนนี้มีสิ่งนี้สิ่งนี้สิ่งนี้ไพ่มันจะสะท้อนขึ้นมาสิ่งที่เราอ่ะไม่รู้นะคะ นึกออกไหม นะไพ่ทาโร่มันมีอำนาจในการค้นนะค้นรายละเอียดของใจคน ค้นอารมณ์ของคน ค้นสิ่งที่ซ่อนไว้นะคะในอะไรก็แล้วแต่นะอาจจะรู้ว่าคนนี้ฐานะแบบนี้แบบนี้ไพ่มันขึ้นบอกหมดนะคะ ถ้าใครสนใจที่จะปรึกษาปัญหาความรักความสัมพันธ์หรือจะได้คำตอบว่า โอเค มันเป็นสิ่งนี้แล้วล่ะนะใกล้จะเป็นแล้วแต่เราอยาก confirm ความมั่นใจว่าเออมันจริงสิ่งเนี้ยมันจริงนะคะเราก็จะทายอนาคตให้คุณ อันนั้นก็คือเสียเงินค่าครูดูดวงส่วนตัว ใครสนใจก็ add ไลน์ ID มานะคะ ขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามาชมใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หมอแจนด้วยนะ ส่วนใครที่เป็นสมัครสมาชิกช่องไว้แล้วก็ขอบพระคุณมากๆ ส่วนใครที่สนใจจะสมัครก็มีลิงก์ไว้นะคะ ใต้คอมเมนต์หรือใต้ description box นะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้หมอแจนไปก่อนนะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าชาวธาตุน้ำขอบคุณและสวัสดีค่ะ